สวัสดีค่ะ วันนี้น้องวิพอมีอะไรใหม่มาให้ดูอีกแล้วคะ
ตู้หนังสือโมเดิร์นค่ะ
ตู้หนังสือโมเดิร์นนะคะ อันนี้ขนาดหน้ากว้าง หนึ่ง เมตรนะคะ แต่ละใบนี่หน้ากว้าง หนึ่ง เมตร สูง สอง เมตรนะคะ อันนี้มันอยู่บนรถเข็นนะคะ แล้วก็ลึกเนี่ย สี่สิบสอง เซนติเมตร เราตีซะว่า สี่สิบ เซนติเมตรแล้วกันนะคะ อันนี้นะคะเป็นไม้อะไรคะน้องวิพอ
เป็นไม้สักแท้เลยค่ะ
ไม้สักแท้นะคะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ อันนี้ก็จะมีด้านหน้าก็จะเป็นแบบสองบานเปิด อันนี้เราไม่ได้ใช้มือจับนะคะ เราเป็นเป็นแบบว่าอย่างนี้ไหนน้องวิพอเปิดให้พี่ดูนิดนึงค่ะ มีบานเปิดก็เปิดตรงข้างล่างแบบนี้นะคะ ข้างในก็จะเป็นสามชั้น แล้วก็อันนี้ อันนี้ เอ่อ น้องวิพอเปิดให้พี่ทีค่ะ เป็นลิ้นชักนะคะ เป็นลิ้นชักสองอัน แล้วก็ด้านล่างก็เป็นบานเปิด มีชั้นอีกนะคะ ก็สำหรับใส่หนังสือ เอาจริงๆ อันนี้วางติดกันก็สวยนะคะ ณ ตอนนี้เราจะมีสองสีให้เลือกนะคะ ถ้าท่านใดต้องการสีโอ๊กก็แจ้งได้นะคะ นี่เดี๋ยวให้ดูสีเส้นขาวกันอีกทีนะคะ มันจะทำยากนิดนึงนะคะ สีเส้นขาวก็จะมีสีเสี้ยนดำจะยิ่งยากมากกว่านี้อีกนะคะ นี่นะคะ สวยงามมากเลยนะคะ แบบสไตล์โมเดิร์น คือไม่มีไม้ เออ ไม่มีมือจับนะคะ มันจะเป็นแบบมือควัก ควักแบบนี้นะคะ อันนี้เป็นสีไม้นะคะ ไม้สักแท้ๆทั้งคู่เลยนะคะ เอ่อ แล้วถ้ายังไงก็พบกับน้องวิพอนะคะ ที่บ้านปัญญาทุกวันเลยนะคะ กี่โมงถึงกี่โมงคะ
แปดโมงเช้าถึงหกโมงเย็นค่ะ ทุกวันเลยค่ะ
แปดโมงเช้าถึงหกโมงเย็นทุกวันนะคะ โอเค วันนี้ขอบคุณน้องวิพอมากนะคะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ